พลังสูงวัยหัวใจไม่ชรา ติดตามรับฟังรายการบานไม่รู้โรย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
มาพูดคุยกันต่อค่ะคุณผู้ฟังมาดูเรื่องของการฟื้นฟูตลาดมูโนะค่ะเมื่อวานนี้ชาวนราธิวาสก็ได้ทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกันทำความสะอาดแล้วก็ฟื้นฟูพื้นที่ไข่แดงรัศมี200เมตรจุดโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดค่ะเพื่อที่จะเตรียมรองรับการปรับผังเมืองใหม่โดยกิจกรรมก็ได้แยกเป็นโซน6โซนด้วยกันเพื่อทำความสะอาดแล้วก็ขนย้ายสิ่งของแล้วก็ค้นหาสิ่งของมีค่านอกเหนือจากที่เจ้าของบ้านได้ดำเนินการไปแล้วเพื่อที่จะให้ครอบคลุมทั่วถึงพื้นที่ประสบภัยมากที่สุดนะคะสำหรับแผนการทำความสะอาดฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยมูโนะผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มอบหมายให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นเจ้าภาพหลักในการระดมเครื่องมือเครื่องจักรแล้วก็บุคลากรจากภาคส่วนต่างๆนะคะมาร่วมกันทำความสะอาดแล้วก็เคลียร์พื้นที่โดยเฉพาะในโซนไข่แดงในรัศมี200เมตรค่ะรอบโกดังเก็บดอกไม้เพลิง หลังจากที่ผู้ประสบภัยก็ได้เข้าไปสำรวจสิ่งของมีค่าที่อาจจะตกหล่นอยู่ในพื้นที่แล้วก็มีการลงนามยินยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเคลียร์พื้นที่แล้วค่ะเพื่อที่จะรองรับการปรับพื้นที่เตรียมทำผังเมืองใหม่และสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับผู้ประสบภัยนะคะซึ่งตามแผนก็จะเคลียร์พื้นที่เสร็จภายใน2สัปดาห์โดยจะทำคู่ขนานกับการเปิดเวทีประชาคมรับฟังเสียงประชาชนในการที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นการสร้างผังเมืองแล้วก็รูปแบบบ้านเรือนที่เตรียมสร้างให้กับผู้ประสบภัยในรายที่บ้านเสียหายทั้งหลังค่ะยังอยู่ในเรื่องของการฟื้นฟูตลาดมูโนะค่ะทางด้านธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะโดยดร.ทวีลาภฤทธาพรมกรรมการผู้จัดการก็ได้หารือกับพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.ค่ะถึงแนวทางการฟื้นฟูตลาดมูโนะให้เป็นตลาดชุมชนที่จะมีการจำหน่ายสินค้าในราคาถูกตามวิถีชีวิตแล้วก็อัตลักษณ์ของคนในพื้นที่มูโนะดั้งเดิมค่ะเพื่อที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการที่จะขายสินค้าให้กับคนที่เดินทางไปให้กำลังใจแล้วก็ติดตามดูสถานการณ์ของพื้นที่หลังที่ต้องเกิดความสูญเสียแล้วก็ความเจ็บปวดจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะโดยผู้แทนของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะก็จะได้ลงพื้นที่ทำประชาคมแล้วก็สำรวจความต้องการของชาวบ้านเพื่อที่จะหาแนวทางในการฟื้นฟูที่ตรงตามความต้องการของชาวบ้านแหละค่ะทางด้านเลขาธิการสอบต.ก็บอกว่าแนวคิดที่จะเริ่มในการฟื้นฟูตลาดมูโนะให้เป็นตลาดชุมชนถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะโดยจะต้องรับฟังเสียงและก็ความต้องการของประชาชนเป็นหลักหากว่าดำเนินการได้ก็อาจจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆเพื่อที่จะปลุกชีวิตใหม่ของพี่น้องชาวมูโนะให้ฟื้นกลับสู่สภาพปกติให้ได้ตามวิถีชีวิตจริงแล้วก็ต้นทุนเดิมแต่ว่าจะต้องทำให้เกิดความยั่งยืนด้วย